สวัสดีค่ะ แถลงการจากสำนักพระราชวังอิมพีเรียล เมื่อวันจันทร์ที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา ระบุว่าแม้เจ้าหญิงไอโกะจะยังคงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะสมาชิกราชวงศ์ แต่ทรงคาดหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกับสภากาชาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงสนพระทัยเรื่อยมา สภากาชาดญี่ปุ่นนับว่ามีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสถาบันจักรพรรดิมาอย่างยาวนาน โดยสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่นทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ทำงานร่วมกับสภากาชาดญี่ปุ่น และในขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็มีความมุ่งมั่นด้วย แถลงการสำนักพระราชวังอ้างถึงพระดำรัสของเจ้าหญิงไอโกะ ด้วยการตั้งใจทำงานและตระหนักรู้ถึงการเป็นสมาชิกคนหนึ่งในสังคม ข้าพเจ้าหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนและสังคมญี่ปุ่นได้บ้าง แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เจ้าหญิงไอโกะจะทรงปฏิบัติงานในฐานะพนักงานสัญญาจ้างประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของสภากาชาดญี่ปุ่นในเขตมินาโตะกรุงโตเกียว ส่วนรายละเอียดของงานนั้นยังไม่ได้มีกำหนดการชัดเจน ปัจจุบันเจ้าหญิงไอโกะทรงศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ภาควิชาภาษาและวรรณกรรมญี่ปุ่น คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัย คาคุชูอิน โดยเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ได้ทรงส่งวิทยานิพนธ์สำเร็จการศึกษาในหัวข้อบทกวีวากะ ซึ่งเป็นประเภทของกวีนิพนธ์ในวรรณกรรมญี่ปุ่นคลาสสิก เมื่อเดือนตุลาคม เจ้าหญิงไอโกะได้โดยเสด็จสมเด็จพระจักรพรรดิและจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น ไปที่สำนักงานของสภากาชาดเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับกิจกรรมบรรเทาทุกข์ของสภากาชาดหลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในภูมิภาคคันโตเมื่อปี 1923 สำนักพระราชวังญี่ปุ่นระบุว่าเจ้าหญิงไอโกะทรงมีพระประสงค์ที่จะเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานของสภากาชาดและเตรียมพระองค์เองให้พร้อมเพื่อให้การทำงานสะดวกยิ่งขึ้น